Lifestyle Mall เปิดใหม่ใจกลางแยกสะพานควาย
ใกล้ บี ที เอส เพียง สามร้อยห้าสิบ เมตร
บน Business District สำคัญเส้นพหลโยธิน
มีร้านค้าร้านอาหารมากมายพร้อมฟู้ดคอร์ทในอาคาร
หน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Real Review นะครับคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้พามาดูบ้านหรือคอนโดครับผม
อืม แล้วพาไปดูอะไร
เราพามาดู Retail โครงการ The Rice สะพานควายกันครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเราเคยรีวิวส่วนออฟฟิศกันไปแล้ว
ค่ะ ซึ่งโครงการ The Rice นะคะ เป็น Mixed Use ที่ผสมระหว่างออฟฟิศแล้วก็ retail เดี๋ยวโอพาไป
อืม
recap กันเล็กน้อยดีกว่า อาคารนี้นะคะจะสูงทั้งหมด ยี่สิบหก ชั้น มีพื้นที่ออฟฟิศกว่า สองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ตั้งแต่ชั้นที่ ห้า ถึง ยี่สิบหก ส่วนพื้นที่ retail ของโครงการในบริเวณ ห้า ชั้นล่างนี้นะคะ เป็นพื้นที่รวมกันประมาณ หกพันสี่ร้อย ตารางเมตรนั่นเอง
สำหรับโครงการ Mixed Use นะครับ ก็จริงๆ ไม่ได้ใหม่อะไรสำหรับกรุงเทพครับผมโครงการที่เป็นออฟฟิศกับ
อืม
retail เนี่ยก็มีอยู่มากมายครับ ปัจจุบันนะครับ ในโซน retail เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากขึ้นครับผม โดยที่จะให้มันรู้สึกน่าเดิน ดูสะดวกสบาย แล้วก็มีร้านค้ามากมายมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่มาเช่าออฟฟิศหรือคนที่อยู่ในบริเวณออฟฟิศสามารถมาใช้งานได้ครับสำหรับโซนสนามเป้าหรือสะพานควายนะครับ โซนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ร้านค้าจะเป็นอาคารพาณิชย์หรือเป็นตึกแถวซะส่วนใหญ่ครับผม
อืม
โครงการที่เป็น Lifestyle Mall หรือ community mall เนี่ยในโซนเนี้ยค่อนข้างน้อยครับ โครงการ The Rice สะพานควายจะกลายเป็น Landmark บนทำเลนี้แน่นอนครับ
นั่นแน่ ฟังมาขนาดนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า retail หน้าตาเป็นยังไงและน่าเดินแค่ไหน
อืม
พาไปดูกันค่ะ
ไปกันเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของโซนร้านค้ากันบ้างนะครับผม โซนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการนี้ครับผมโดยที่เขาจะมีความหลากหลายของร้านค้า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งคลินิกเสริมความงาม ร้านตัดผม ร้านแต่งหน้า ร้านทำเล็บ มีร้านขายเสื้อผ้า มีฟู้ดคอร์ทอยู่ในโครงการนี้ด้วยครับ
อืม แล้วเดี๋ยวโอนะคะ จะพาไปดูตั้งแต่ชั้น บี หนึ่ง ไปจนถึงชั้น สี่ เลย ไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
ชั้น บี หนึ่ง นะคะ ร้านค้าเนี่ยจะเป็นแบบตลาดนัดที่เรียกว่าคอควายมาร์เก็ต คัดสรรร้านอาหารไทยกว่า สามสิบสอง ร้านมาไว้ในที่เดียว พร้อมโซนร้านแบบ standalone ทั้ง สี่ ร้าน มีร้านแบบบาร์สไตล์ไทยถึง สิบ จุดด้วยกัน และยังมีพื้นที่สำหรับ pop-up ทั้ง ห้า ร้านค้าด้วยค่ะ
ขึ้นมาในส่วนของชั้นหนึ่งกับชั้นสองบ้างนะครับผม สองชั้นเนี่ยจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันครับ ซึ่งจะเป็นโซนร้านค้า ร้านอาหาร แล้วก็กาแฟแบบ Grab and Go ครับผม เริ่มจากร้านชลาชนนะครับ เป็นร้านทำผมชื่อดังจากสยามครับผม มาม่าคาเฟ่ ร้านคาเฟ่สไตล์มินิมอลครับ มีร้าน Meso X Drip ครับผม เป็นกาแฟดริปกลิ่นหอม สายพันธุ์จากภาคเหนือครับ มีร้านลินมัทฉะนะครับ เป็นร้านชานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับผม เปิดที่นี่เป็นสาขาแรกครับ
ชั้น สาม นะคะ จะเป็น Beauty and Lifestyle เช่น คลินิกกายภาพ คลินิกทำฟัน คลินิกเสริมความงาม ทำเล็บเสื้อผ้า ชั้น สี่ นะคะ ร้านอาหารแบบฟู้ดคอร์ทในชื่อ Core Kitchen ศูนย์อาหารที่นำรสชาติแบบไทยสตรีทฟู้ด พร้อมทานอาหารและชมวิวพื้นที่ Outdoor Terrace ที่เป็นสวนลอยฟ้าและต้นไม้ให้ได้มีความผ่อนคลายกับมื้อเบาๆแบบ All Day Dining
ตอนนี้เรานะครับพาดูโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ
อืม
Retail ถ้าพี่ทำงานที่นี่นะจะหาข้าวกินตอนกลางวันแค่ลงมา food court ก็ได้สบายๆด้วยครับตอนกลางคืนนะถ้าอยากจะ hang out ก็สามารถอยู่ตรงนี้ก็ได้ครบดีจริงๆนะ
อืม ถือว่าครบเลย
อ่า
ซึ่งเห็นได้เลยนะคะว่าร้านค้าเนี่ยจะมีการทยอยเข้ามาเปิดแล้ว แต่ว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย ทุกคนนะคะจะสามารถเข้ามาเดินแล้วก็เจอกับร้านค้าได้แบบเต็มรูปแบบแน่นอน
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่จะเช่าออฟฟิศที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับผม
และสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกด Subscribe ไลค์ แชร์ ให้กับเราสองคนด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ